กราบสวัสดีมากนะครับสำหรับทุกคนนะครับวันนี้พบผมตามครับวันนี้เราจะมาแนะนำสมาร์ทโฟนจากทางฝั่ง Samsung นะครับชื่อรุ่นว่า Samsung Galaxy A สามสิบ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับจุดเด่นเลยคือราคาไม่แพงมากนะครับ เจ็ดพัน นิดๆ แล้วก็ได้ในเรื่องของเลนส์ Ultra Wide นะครับได้เรื่องของแบตอึดชาร์จไวแล้วก็หน้าจอใหญ่ก็เหมาะสำหรับคนที่อยากได้สมาร์ทโฟนสักรุ่นหนึ่งใน rate ราคาถูกนะครับแค่ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบ บาท นี่คือราคาที่คุณจะได้ทั้งหมดทั้งหมดนี้ไปในแบรนด์ Samsung อ่ะเดี๋ยวผมจะมาเล่าสเปคโดยคร่าวๆแล้วกันตัวนี้สเปคเนี่ยหน้าจอขนาด หกจุดสี่ นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus นะครับ Panel เป็น Super AMOLED ขนาดแล้วก็ความละเอียดเท่ากันเลยกับ Samsung Galaxy A ห้าสิบ ซึ่ง Samsung Galaxy A ห้าสิบ เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆ ตัวนี้ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ได้หน้าจอแบบเดียวกันเลยกับรุ่นพี่นะครับ ซี พี ยู เป็น Exynos เจ็ดเก้าศูนย์สี่ นะครับสามารถจะเล่น อาร์ โอ วี ได้นะครับ พับจี ก็สามารถเล่นได้ RAM เนี่ยให้มา สี่ จิก Storage เนี่ยให้มา หกสิบสี่ จิก กล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซลนะครับกล้องหลัง สิบหก ล้านบวก ห้า ล้าน ตัวนี้เนี่ยมีทั้งกล้อง main หลัก สิบหก ล้าน แล้วก็กล้องเลนส์ Ultra Wide ห้า ล้านนะครับช่วยเพิ่มมุมมองในเรื่องของการถ่ายรูปภาพให้มันดีขึ้น แบตเตอรี่ตัวนี้ให้มา สี่พัน มิลลิแอมป์เยอะมากๆเลยนะ แต่ยังไม่พอครับเขาให้ fast charge สิบห้า วัตต์มาด้วย ก็ถ้าเกิดว่าใช้งานหมดวันหนึ่งก็สามารถเสียบชาร์จได้ แต่เท่าที่ผมลองเล่นมานะ วันหนึ่งสบายๆ ก็วันชาร์จวันละครั้งยังไงก็เหลือๆเหมาะสำหรับคนที่ต้องการซื้อมาเพื่อที่จะเรียนเล่นหรือว่าคนที่มีงบน้อยๆนะครับ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับไม่ถึงหลักหมื่น ตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้ในเรื่องของกล้องคู่ในเรื่องของแบตอึดหน้าจอใหญ่เสพคอนเทนต์หรือว่าผลิตคอนเทนต์บางอย่างเนี่ยได้สบายๆ ก็ถ้าเกิดว่าสนใจ Samsung Galaxy A สามสิบ สามารถที่จะซื้อได้ที่ร้าน BaNANA Shop ทั่วประเทศหรือว่าร้าน King Kong Phone ทั่วประเทศนะครับวันนี้ผมตั้มกับ Samsung Galaxy A สามสิบ ขอลาไปก่อนแล้วกันเจอใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย